โอเค ไป อู้นี่แรงนะ ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมีนี่ครับผม ประทัดกับไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่กัปตันแจนะแต่มีรูปร่างเหมือนกัปตันแจนะผมแต่อันนี้เป็นกัปตันฮูดนะครับผมพี่น้องมีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาบอกนะผมว่าพี่ขอกัปตันฮูดหน่อยแบบนี้ผมก็คือผมไม่รู้นะผมว่าน้องจะขอประทัดจากผมหรือว่าจะให้ผมจุ่นนะผมอ่าโอเคแต่ไม่เป็นไรนะผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่า ตรงกล้วยจะเป็นอะไรหรือเปล่านะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาอันดับแรกนะผมนี่นี่คือกัปตันฮูนะผมผมยังไม่ได้แกะเลยนะฮะอ่าเดี๋ยววันไฟแชทไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะจุดตรงเนี้ยโอเค ตอนนี้เราขอแกะก่อนนะ โอเค โหดูดิดินปืนเต็มไปหมดเลยอะครับพี่น้อง เนี่ยอันนี้ก็จะเหมือนกัปตันแจนนั่นแหละแต่มันมีรูปร่างเหมือนไอ้นี่ไงมันเขียนแค่ว่ากัปตันฮูแบบนี้เองนี่ครับผมนี่เนี่ย โอเคมา โหพี่น้องครับนี่ เราเปิดมาโอ้โห โอ้กัปตันฮูนี่เป็นสีแดงนี่หว่านี่ไง อ่ะ กัปตันฮูนี่เป็นสีแดงนะฮะ เดี๋ยวเราเอา วางไว้ตรงนี้นะผม แล้วเราก็ จะใช้ มีดเปิดทางก่อนนะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แบบนี้ก่อนโอเค มา เอานี่มาฮะ อืม เรามาลุยกันเลยนะผม นี่ อู้ใส่ไปประมาณไหนดีวะ ประมาณนี้เนาะ โอเค กัปตันฮู จัดไป เอา โอเค ไป อู้นี่แรงนะ โอ้ สงสัยมันคนจะอัดเข้าข้างในไม่พอนะผมมันถึง แบบ ตรงกล้วยไม่เป็นไรครับผมมาเราเอาเอามีดมาใหม่ครับผม เราเอามีดมันใหม่นะครับผมอ่ะ เราเจาะโอ้โหดูดิมด มดตื่นเลยวะอ่ะเดี๋ยวเราเจาะ เข้าไปเรื่อยๆก่อนอ๋อประมาณนี้ โอเค มา มาครับผม โอ้นี่ไง นี่โอ้แต่เลยว่ะพี่น้อง มาโห ดับแล้วดับแล้ว โอ้ไม่ดับเว้ย โอ้ ดูดิ เสียงอยู่ข้างในนะฮะโอเคมาเดี๋ยวรอบนี้เรามาลองที่ใบไม้แล้วกันนะ มา ใบไม้ที่ไหนดี ตรงนี้ดีกว่าเนาะแบบนี้เนาะ มาผม โอ้โห มา โอเคครับผมเป็นไง จะประมาณนี้ผมเดี๋ยวเราไปดูแผลก่อนนะ แผลเป็นไรไหม ไม่เป็นไรว่ะถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ย มันจะเสียงดังกว่าที่อยู่ข้างในนะผมนี่ฮะ กัปตันฮุก นี่ อันนี้สิบบาทแต่ก็มียี่สิบนานด้วยกันเหมือน อ่ากัปตันแจ๊ดนะครับโอเคคลิปนี้จะประมาณนี้ผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ